สวัสดีครับ เช้านี้ วันนี้อยากกินตำส้ม เออ วันนี้อยากกิน ตำปูปลาร้า เชฟได้มะละกอมา เพื่อนบ้านสอยมาฝาก ก็เลยอยากกิน มาดูเครื่องนะว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้าง มีพริกขี้หนูสวน อันนี้เชฟปลูกคนเดียว มะเขือ มะกอก มะกอก มะนาว บะกุ้ยเต้ ตูน อันนี้เป็นต้นตูน คล้ายๆบอนนะ ตูนเนี่ย เอามากินกับตำส้ม ถั่ว อันนี้เป็นถั่ว <coughs> ถั่วทอด กระเทียม มะเขือเทศ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่เชฟฝากหลานไปซื้อ อันนี้ซื้อมาจากจังหวัดตากนะ หลานขับรถตู้เข้าไปตากบ่อยก็เลยฝากซื้อ มันมีไซส์สวยๆเยอะทั้งตากอะ่ะ เป็นชายแดนขอบพม่า อันนี้เป็นปู ปูม้า น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้าอเนกประสงค์ แล้วก็ชูรส เดี๋ยวเราจะมาตำส้ม ตำส้มตำอร่อยอร่อยกินกันวันนี้ เอ๊ะ เหมือนจะขาดอะไรนะเนี่ย อ๋อ ขาดผักบุ้ง ผักบุ้งเอามากินกับ ไป เดี๋ยวเราไปตามหาผักบุ้งกัน ในบ้านเชฟนี่แหละ ในบ้าน ในบ้านเชฟในสวนเชฟนี่นะ เชฟจะปลูกผักไว้เยอะเลย ปลูกเอาไว้กินนี่แหละ ไม่ได้เอาไปไว้ทำอะไรนะ มีเยอะเลย ใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์สูงสุด ปลูกไว้กินหลายๆอย่างอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อแบบบางที ตกกลางค่ำกลางคืนมาเราอยากกินอะไรเนาะ เราก็หาทานเอาง่ายๆ ในบ้านเราอ่ะ นี่กะเพรา อันนี้โหระพา อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะ พริกขี้หนูเชฟปลูกไว้ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน สวยๆเลยอะ ลูกเต็มเลย เม็ดเต็มเลย อืม แล้วอันนี้อยากอวดอันนี้หน่อยนะ พุทรา พุทรา พุทรานมสด เชฟเอามาปลูกแต่มันก็ไม่ลูกไม่ใหญ่นะ ลูกมันดกมาก เพื่อนๆลองดูนะ เต็มต้นไปหมดเลย ไม่รู้มันจะติดให้กินหรือเปล่าลูกอะ ดกมาก ถ้ามันติดก็ดีนะ แต่มันคงไม่ใหญ่เหมือนที่เขาเอาขายนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ พ่นยาอะไรอะใส่แต่ขี้วัว ถ้ามันติดนี่ก็โชคดีได้กินอะ แล้วก็ส่วนยาฆ่าแมลงนี่เชฟก็เอาไอ้ ลูกเหม็นอะมัดใส่ขวดแล้วมาห้อย อันนี้ก็เป็นตูน อันนี้ก็ยี่หร่า นี่ผักบุ้งสวยๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปกับไอ้ ส้มตำเนาะ วันนี้จะตำลำๆสักกำ ยอดผักบุ้งสวยๆ เอาไปสักสี่ห้ายอดก็พอ อันนี้ก็เป็นก้อมก้อนะ ก้อมก้อ เอาไว้ กับ อันนี้ก็เป็นไอ้ กุ้นช่ายอ่ะ เอาไว้ผัดกับใส่กับผัดไทย อืม น่าจะพอแล้วนะ สี่ห้ายอด ส่วนใบกะเพราก็มีนะ มีใบกะเพรานี่ ใบกะเพรา แล้วตอนนี้ปลูกมะเขือเทศ ก็น่าจะได้กินนะมะเขือเทศอ่ะ ไว้เวลา ตอนกลางค่ำกลางคืนอยากกินผัดกะเพรากะเพราก็ลงมาเก็บเอา หลังจากเราได้ผักบุ้งมาแล้ว น่าจะครบหมดละ ของทุกอย่าง เดี๋ยวเชฟจะเอา มะละกอนี่ไปปอกแล้วก็สับ เมื่อกี้เชฟลืมบอกไปมีถั่วฝักยาวด้วยนะ ถั่วฝักยาวก็ใส่อร่อย วันนี้ก็คือปูตำปูปลาร้ารสแซ่บ คือจะใส่เผ็ดหน่อย ออกหอมๆแล้วก็สำคัญที่สุดมีมะกอกด้วยอันนี้มะกอกนี่ ตอนที่หน้ามันออกเยอะๆนี่เชฟ ซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้วเชฟก็เอาไปใส่ ตู้แช่ฟิตแข็งโป๊กไว้เลยนะ ตู้เย็นใหญ่ของเชฟข้างนอกอ่ะ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาละลายปล่อยให้มันละลายคนเดียวนะ แล้วก็มาใส่ตำส้ม รสชาติ แซ่บนัวเลย ตอนนี้เชฟก็ทยอยหั่น ครัวมัน <coughs> ให้มันจะได้ง่ายตอนเวลาเราตำเราไม่ต้องไปหั่นแล้วหยิบใส่หยิบใส่แล้วก็ตำเลย ก็จะทำให้แบบ ทำกับข้าว แบบมีความสุขไงทางมะละกอนี่ยังไม่ได้ปอกยังไม่ได้สับเลยเดี๋ยวเชฟจะเอาไปปอกแล้วเอาไปสับ อันนี้แก้หน่อยเมื่อกี้เชฟพูดผิดเชฟพูดเป็นถั่วทอดมันเป็นถั่วคั่วนะแต่เขายังไม่ได้เอาเปลือกออก เดี๋ยวเชฟต้องเอาไป อ่าบี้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 แล้วเอาเปลือกออก แล้วก็ตอนนี้ก็คือง่ายๆว่า ถ้าเราปอกมะกุเต้แล้วสับเรียบร้อยเราตำได้แล้วเราสะดวกเลยทีนี้ ตอนนี้เชฟก็เตรียมของทั้งหมด เรียบร้อยหมดแล้ว กุ้งก็เอาไปแช่น้ำหน่อยเพื่อให้เนื้อมันนิ่มแช่น้ำร้อน ส่วนถั่วนี่ เชฟก็ไปไซส์เอาเปลือกมันออกหมดละ ก็เป็นถั่ว คั่ว ส่วน มะกุเทศนี่ เชฟไม่ได้เอาไอ้ที่ขูด ขูดมะละกอขูดนะที่ขูดมะกุเทศเนาะเชฟไม่ชอบ เชฟชอบเอาไปสับก่อน เอามีดสับมะละกอแล้วก็เอาไอ้ มีดสองคมอ่ะ มีดสองคมมีดปอกเนี่ยนะสไลด์อีกทีนึง มันจะได้ออกมาเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างนี้ พอเป็นท่อนอย่างนี้ปุ๊บ เชฟเอาไปล้างน้ำอีกทีนึง เชฟเคยเห็นป้าเขาทำให้ดูป้าเขาขายตำส้มนะ ขายตำส้มเขาเอาไปล้างน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะอันนี้เชฟก็เอาไปล้างน้ำนะ แล้วเชฟก็ไปแช่ตู้เย็นมาเนี่ย ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะตอนเนี้ยกรอบกรอบ กรอบมากอร่อยเลย เดี๋ยวเรา <coughs> จะไปตำกันนะครับ หลังจากเรา เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาตำส้มตำกันนะครับ ใส่พริกลงไป เชฟชอบกินนะพริกอย่างเงี้ยเชฟเลยปลูกเองนะ เผ็ดมาก โห กระเทียมครับ โขกเบาๆนะไม่ต้องไปโขกแรงเอาแค่แตกอะ มะเขือ มะเขือกรอบ ก็เอาพอให้แตก ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่บางหน้าก็แพงนะครับถ้าบางหน้าถูกก็ถูก เทียบก็ปลูกนะ ก็ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่สงสัยดินไม่ค่อยดีอ่ะ มะเขือเทศ เชฟก็ชอบปลูกต้นไม้ปลูกไอ้เนี่ยปลูก ต้นไม้ปลูกผักปลูกไม้เอาไว้กินเนี่ย เชฟจะบีบมะนาวลงไปเลยนะ มะนาวสักสามสี่ขีด ตำส้มนี่บอกเลยนะต้องเป็น มะนาวสดนะ ถ้ามะนาวน้ำนี่อย่าเอามาทำนะ รสชาติมันไม่ได้เลยเนี่ยอย่างบีบเข้าไปเนี่ยหอมขุ่นเลยหอมชื่นใจเลยนะ มะนาวลงไป ชูรสมาใส่หลายแซ่บหลาย ใส่นักลำนัก อ้าว ใส่ลงไปครับ ปูเค็ม ใส่ลงไป กุ้งแห้ง ใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลา ใส่ลงไปก่อนสักสามช้อน เดี๋ยว ตำแล้วก็ชิมดูอีกที เชฟจะตำก่อนนะ ตำเครื่องมันแล้วชิมดูก่อนนะ น้ำปลาร้า สามช้อนเหมือนกัน คือแบบ นวด นวด ไม่ใช่ว่าตำนะ นวด นวด นวดให้มันอันเนี้ย ให้มันนัว นวดออก นวดให้เครื่องมันเข้ากัน ให้ตัวเนื้อน้ำมะกอกมันเข้ากัน เชฟจะชิมมันก่อนนะ อืม โอเคเลย อืม อร่อยชื่นใจ ใส่มะละกอลงไป อืม มะละกอนี่ก็อย่างกรอบเลย เอาละ อืม ชิมก่อน ชิมก่อนนะว่ามัน ขาดอะไรอ่ะ อืม เหมือนจะขาดส้มนะ เดี๋ยวเชฟก็เติม ส้มมะนาวไปหน่อย เอาอีกสักสองชิ้นนะ เพื่อให้มัน โดนใจเลย โอเค ชิ้นนี้เชฟจะเอาใส่ลงไปเลย อ่าสุดท้ายแล้วนะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะมันขาดอะไรอย่างอืม เดี๋ยว เชฟขอยาฆ่าเชื้อหน่อยเนาะ อืมมีคนกลัวหน่อย อือหือ โอเคเลยผมชอบแบบนี้ อร่อยมาก หอมปูปลาร้า หอมมะกอก เสร็จแล้ว เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะทำทำดูแล้วทำกินกันนะ อร่อยวันว่างๆอากาศร้อนๆ น่ากินมาก หอมกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ ไก่ย่าง โอ้ย น้ำใส่ แอลกอฮอล์หก นี่ เพื่อนๆน่าทานไหมครับ สุดท้าย ตามด้วยนี่ครับ ถั่วคั่ว โรยหน้าหน่อย ตามด้วย กุ้งแห้งครับ หอม รสชาติสีสันสวยงามครับ หน้าตาดีครับผม ลองไปทำดูกันนะครับเพื่อนๆ ของแซ่บของลำ วันนี้เชฟจะเอาเป็นกับแกล้มนะครับ วันนี้เชฟจะไม่ทานข้าว วันนี้ขออนุญาตวันหนึ่ง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ